เมื่อเรามีความต้องการ แต่แฟนกลับทำเรื่องนั้นได้แค่ 5 นาที ควรทำอย่างไรดี ควรซื้อ Nordisk Urkraft กระปุกนี้เลยค่ะ ซื้อไปให้แฟนของคุณทดลองใช้ รับรองได้ว่า 7-14 วัน หลังจากใช้แล้ว คุณจะเหนื่อยตลอดทั้งวันทั้งคืน ไม่ต่ำกว่า 30 นาทีแน่นอน บอกได้เลยว่ากระปุกนี้ทำให้แฟนของคุณรักคุณมากขึ้น เห็นผลชัดเจนจริงๆ แข็งแรงขึ้น ยาวนานขึ้น ความต้องการก็เพิ่มมากขึ้น ผ่านการทดสอบแล้วว่าปลอดภัย ดังนั้นควรทดลองเป็นอย่างมาก ใช้แล้วจะกระปรี้กระเปร่า หนุ่มๆที่อายุเยอะ แถมยังดื่มแอลกอฮอล์อีก ก็ทำให้เกิดอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้ง่าย และรักษาได้ยาก หากคุณเป็นคนที่อ่อนแอ น้องชายไม่ตั้ง ไม่มีอารมณ์ทางเพศ แนะนำให้ลองซื้อไปใช้เลยค่ะ เรื่องบนเตียงเป็นเรื่องที่คู่รักหลายคู่ขาดไม่ได้ ผู้ชายคนไหนที่อ่อนแอมากๆ คุณผู้หญิงเขาก็ไม่สนุกและไม่มีความสุขร่วมกับคุณนะคะ ถ้าสามีแข็งแรง ภรรยาแฮปปี้ ครอบครัวก็มีความสุข